นี้ครับก็ได้เตรียมดินนะครับ จะปลูกถั่วครับ วันนี้จะปลูกถั่วถั่วปี นี่นะครับได้มาจากลุงลานนะครับลุงบ้านลุงเอาให้นะครับ ก็ยังไม่ได้ปลูกสักทีนะครับ นี่ครับ ถั่วถั่วปี ไม่ใช่ถั่วปลีนะครับถั่วปี ปีนะครับเป็น ลุงบอกว่าเนี่ยปลูกครั้งเดียวนะ แล้วก็กินได้ตลอดเลยผมว่าอย่างนั้นนะ ก็ให้มาเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้ากินได้ตลอดไม่ไม่ต้องปลูกเยอะนะ เพราะเราปลูกกินนะถ้าจะปลูกกินนี่กินได้ตลอดปีบอกว่าอย่างนั้นเพราะมันเป็นถั่วปี ถั่วปีก็คือมันจะอยู่ครบ รอบขวบปีจะบอกว่าอย่างนั้นนะอันนี้ ก็ เป็นลุงลานนะครับลุงลานให้มา เป็นลักษณะเม็ดนะครับก็จะเป็นเม็ด สีดำนะครับดำดำสนิทเลยนะครับดำด้านนะครับแล้วก็ <laughs> นะครับ ก็จะเป็นโค้งๆนะครับ นะเป็นโค้งๆรูปไตนะครับรูปไตเห็นไหมฮะ ด้านด้านด้านหลังก็จะเป็นโค้งๆนี้แล้วก็ด้าน ด้านล่างก็จะมีรอยที่จะงอกอยู่ด้านล่างนะครับ อ่านี่ลักษณะของถั่วปลีนะครับ ก็เป็นสีดำสนิทเลยครับดำดำด้านนะครับไม่ไม่มันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ อ่าเดี๋ยวจะต้องลองปลูกกันผมจะปลูก อ่าตอนนี้มีกระถางอยู่ แปดใบนะครับแล้วก็มีถุงพลาสติกอยู่ด้วย อ่าสามสี่ถุงนะครับก็จะปลูกประมาณสักสิบสองชุดนะครับ ก็ชุดละ จะปลูกชุดละห้าต้น สี่ถึงห้าต้นนะครับเดี๋ยวก็คงปลูกไม่หมดนะครับ คงปลูกไม่หมดนะลวกไปแล้วนะ เดี๋ยวลงมือกันเลยครับ ก็ แรกเริ่มก็เริ่มเลยนะครับ มือ แย่นิดนึงครับวันนี้มือแย่นิดนึง ก็ <coughs> มีกระถางอยู่นะครับ มีกระถางอยู่จำนวนหนึ่งก็ สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดแปดใบนะครับ ถ้าปลูกแปดใบนี่ก็ถ้าเกิดทั้งแปดนะครับโอ้เหลือเฟือครับ กินไม่หมดครับ ก็เริ่มแรกผมจะเอา กาบไม้นะครับลงก่อน รองพื้นได้ก่อนนะครับ รองพื้นได้ก่อนครับที่พื้นนะพื้นสูงก็จะเป็นกาบไม้นะครับ เป็นต้นต้นแคนะครับ ที่โค่นตัดแล้วนะครับก็พอดีมีกาบ ก็จะใส่กาบลงไปนะครับแล้วก็ใส่ดินลงไปก่อนเล็กน้อยฮะ ครับก็จะใส่แค่ประมาณ ประมาณครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยวจะได้ไม่ครบนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็จะเอา <coughs> เอาเม็ดถั่วลงไปห้าเม็ดนะครับ เอาไว้ตรงกลางหนึ่งเม็ดแล้วก็สี่เม็ดก็จะอยู่รอบๆนะครับ ก็ ห้าเม็ดนี้ถ้าเกิดทั้งหมดก็คงต้องถอนทิ้งให้เหลือแค่ หนึ่งถึงสองต้นเท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาโรยครับ โรยลงไปครับโรย เสร็จแล้วครับหนึ่งอัน ง่ายๆนะครับง่ายๆทำแบบง่ายๆนะครับ อ่าคราวนี้ลองลงไปครับรองรองลงไปนะครับ รองนะครับรองตรงนี้นะครับรอง รองตรงนี้นะรองตรงนี้แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยครับใส่ดินลงไป ใส่ดินที่ดินนี้ผสม ด้วยดินกับ ขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยที่เป็น ใช้มาจากกบนะครับก็ ในอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ใส่ไว้ตรงกลางนะครับ ขอบ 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 ขอบนะครับห้าเมตรนะครับห้าเมตรแล้วก็ใส่ดินกลบครับ ใส่ดินกลบนะครับ ก็ไม่ให้หนาเกินไปนะครับเสร็จแล้วรอรดน้ำครับ ไปถัดไป ไปเรื่อย นะครับแล้วก็ <coughs> ตามด้วย ดินที่เลื่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่เม็ดถั่วเลยครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าโอ้มีหกอยู่ในมือหกไปเลยครับแถม อ่ะนี่เรียบร้อยครับ ก็รอรดน้ำครับ นี่ก็ใส่ กาบไม้ลงไปครับกาบไม้ กาบไม้นะครับแล้วก็ ใส่ นี่ครับ อืม นี่ครับ ก็ใส่เม็ดถั่วลงไปห้าเม็ด ถ้าสองเม็ดนี้มันสีแปลกๆนะครับก็ออกก่อน ก็ห้าเม็ดพอครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็ แล้วก็โรยด้วย ดินอีกเท่าหนึ่งปกคลุมไว้นะครับคลุมไว้ อ่าได้สี่อันแล้วครับโอ้ง่ายมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับโอ้ไม่เรียงไม่สวยจะเรียงใหม่ก่อน อ่าโอเคแล้วครับอ่ะแถมหนึ่งหก แล้วก็ใส่ดินกลบนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยนะเรียบร้อย ก็ได้ห้าอันแล้วครับ อ่าดินจะพอไหม ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ นี่นะครับนะ เอามาห้าเม็ด หนึ่งไว้ตรงกลางครับสอง สาม สี่ แล้วก็ ห้าครับ แล้วก็นิดนึง นี่ครับอ้าวได้แล้ว อันถัดไป ทำง่ายครับไม่ยาก ใส่เข้าไป ไปนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ถั่วครับเม็ดถั่ว หนึ่งสองสาม สี่ห้านี่นะครับนี่ โรยเลย โรยกรบนิดนิดนึงนะครับอ่าเรียบร้อยอ่ามาอีก กาบไม้มา ใส่เข้าไปครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าอ่าละครับห้า อ่าเมล็ดนะครับ อ่าเหลือน่าจะได้อีกอันหนึ่งนะครับน่าจะได้อีกอันหนึ่ง ไม่อ่าพอดีเหลือเป็น ถุงนี้นะครับถุงนี้ ก็ใช้มือโรยลงไปเลยครับใส่ลงไป เป็นถุงที่ปลูกอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็เอามาปลูกถั่วต่ออันนี้จะใส่แค่สองเม็ดนะครับสามเม็ดแล้วกันครับ สามเมล็ดนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ ขอบ ขอบนะครับเออเรียบร้อยครับเรียบร้อย เอามา หนึ่งสอง สาม สามเมล็ดนะครับสามเมล็ด หนึ่ง สอง สามแล้วก็โรยนะ ครับ อ่าน่าจะได้ถุงหนึ่งนะครับได้ ขอ กวาดกวาดหน่อยก็น่าจะได้ถุงหนึ่ง กวาดหน่อยน่าจะได้ถุงหนึ่ง หนึ่ง อ่านะ ก็เอาใส่ก่อน ใส่ก่อนครับ นี่ครับนี่ปลูกนะครับ ใส่สามเม็ดครับ หนึ่งไว้ตรงกลางนะครับสองขอบนิดนึงขอบนิดนึง ก็โรยอีกหน่อยครับ เอาละครับนี่ ขออีกถุงหนึ่งครับขออีกถุงหนึ่ง น่าจะได้นะครับอ่ะใส่ ก็ใส่สามเม็ดนะครับเหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นถุงนี้ใส่สามแล้วก็ ถ้าเป็น ตัว กระถางก็ใส่ห้านะครับ มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามารดน้ำนะครับรดน้ำกัน ขอกลับมาเรียงนิดนึงครับ รดน้ำแล้วถึงจะย้ายนะครับ จะย้ายไปเก็บนะครับ ก็หน้าฝนเขาบอกว่าการปลูกต้นไม้ก็น่าจะอยู่ไม่ให้โดนฝนนะครับเดี๋ยวไปรดน้ำกันครับ รดน้ำกันเลย <laughs> ค่อนข้างเปียกนะครับ แล้วเราเดี๋ยวก็จะย้ายกันนะครับย้ายไปเก็บไว้นะครับ ก็คงยังให้โดนแดดบ้างนะครับแต่ว่าให้อยู่ในร่มครับ โอเคครับ เดี๋ยวสักประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับประมาณสัปดาห์หรือสัปดาห์กว่าๆเรามาอัปเดตกันครับ ขอบคุณครับ